สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Bill Prapat ครับผม วันนี้เรามาพูดถึงแบรนด์คนไทยแบรนด์หนึ่งครับที่มีชื่อว่า Bialo ครับ ก่อนอื่นต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับว่าคุณบิ๊กไม่ได้อยากให้เล่าถึงภูมิหลังของเขานะ ไม่ว่าจะเป็นการไปเรียนหรืออะไรอย่างนี้นะครับ อยากให้ตัว product เป็นตัวเล่าเรื่องมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวผมอาจจะเล่าเล็กๆ น้อยๆ แล้วกันนะแบบเป็นแค่น้ำจิ้มเล็ก ๆ เพื่อที่ว่าทุกท่านจะได้เข้าใจว่าสิ่งที่คุณบิ๊กมองถึงแบรนด์เนี่ยเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดอยากจะลงลึกจริง ๆ มีอีกหลาย ๆ ช่องเลยครับที่เล่าถึงเรื่องนี้แน่นอนนะครับ คือคุณบิ๊กเนี่ยเป็นคนที่ไปเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น pattern วงการแฟชั่นลามไปถึงแบบการเรียนแบบตัดเย็บแบบ bespoke นะครับหรือการสร้างสูทหนึ่งตัวนะครับไปเรียนที่อิตาลีอังกฤษนะครับสุดท้ายแล้วพอหลังจากเรียนได้สักพักหนึ่งมีความชื่นชอบครับก็เลยคิดว่าจะมาเปิดแบรนด์ของตัวเองนะครับเพื่อสร้างอะไรใหม่ๆ ให้กับวงการนะครับโดยรวบรวมเอาความเป็นอิตาเลียนแล้วก็ความเป็นอังกฤษมาผสมปนเปกันนะครับจริงๆแล้วรวมกับญี่ปุ่นรวมกับแฟชั่นด้วยนะครับ คือมันมีความหลากหลายอยู่ในแบรนด์แบรนด์เดียวนะครับสำหรับผมผมคิดว่าแบรนด์นี้มีความเป็น contemporary ที่สูงมากๆนะ หมายถึงว่ามันร่วมสมัยเลยแหละ ไม่ได้อ้างอิงกับฝั่งใดฝั่งหนึ่งเป็นพิเศษ Bialo เนี่ยมีแบรนด์ทั้งหมด สอง แบบนะครับ นั่นก็คือเป็น ready to wear แล้วก็เป็น เอ็ม ที เอ็ม อนาคตอาจจะมี bespoke เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ว่าตอนนี้คือสุดที่ เอ็ม ที เอ็ม ก่อนนะครับ นั่นก็คือตัวแจ็คเก็ตที่เรียกว่า Norfolk Jacket นะครับ หรือ shooting jacket ของคนอังกฤษสมัยโบราณแล้วผมเคยพูดถึง Norfolk Jacket ไปแล้วนะครับ นั่นก็คือต้นกำเนิดของ Sport Jacket ณปัจจุบันนะ ซึ่งวันนี้ไม่ได้คุยถึง เอ็ม ที เอ็ม เลยครับ วันนี้มาพูดถึง ready to wear อย่างเดียว ready to wear เนี่ยก็คือสินค้าที่เขาผลิตออกมาเป็นแบบแนว mass production ประมาณหนึ่งนะ เพื่อให้ทุกคนได้สวมใส่อย่างง่ายๆเลยครับ สามารถหยิบไปใส่ได้เลยนะ แต่ว่าสไตล์เนี่ยจะเห็นได้ชัดว่ามันมีความเป็นลูกครึ่งนะระหว่างอังกฤษกับอิตาเลียน เดี๋ยวเล่าถึงความแตกต่างแล้วกันของทั้งสองอัน สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้นะอาจจะผิดพลาดนะครับ อันนี้ขออภัยไว้ล่วงหน้า ขออนุญาตแบ่งออกมาเป็น สอง อันแล้วกันนะครับ นั่นก็คือคำว่า detail กับทรงและสี ทรงและสีเนี่ยมาจากอิตาเลียนแน่นอน คือมันมีความแบบแฟชั่นนิดนึง เข้ารูปหน่อยๆนะครับผนวกเข้ากับความเป็นญี่ปุ่นนิดๆ มีความก้ำกึ่งก้ำกึ่งนะ แต่ที่แน่ๆคือมันมีลูกเล่นบางอย่างที่เป็นแบบแฟชั่น forward หน่อยๆนะครับ อาจจะเห็นได้จากตัวผ้าลินิน Tencel สีฟ้านะครับ อันนั้นคือกระเป๋าหลังเนี่ยจะมีความเป็นแฟชั่น forward ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อีกด้านหนึงเนี่ยก็คือเรื่องสีก็จะเลือกออกมาให้มันสนุกขึ้นนะครับ หรือว่าสีที่ฉีกออกจากกฎเกณฑ์บางอย่างที่เรามักจะรู้จักกัน สีดำเนี่ยแบรนด์ Bialo เนี่ยก็ยัดเข้ามาในคอลเลคชันที่เรียกว่า Resort นะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นะ ถือว่าเป็นสีที่ปกติแล้วไม่ค่อยมีวางขายในตลาด Sartorial Wear สักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าด้วยความที่เป็น Fashion Forward นิดนึงนะครับ ก็เลยอยากจะ introduce อะไรใหม่ๆ เข้ามาสู่ตลาดบ้านเรามากขึ้น มันก็เลยเป็นเสน่ห์ครับของความเป็นอิตาเลียนแล้วก็แฟชั่นนิดๆปนเข้ามาในเรื่องทรงและสีนะครับ ต่อมาเป็นเรื่อง detail ครับ detail เนี่ยเป็น detail ที่เอามาจากอังกฤษค่อนข้างเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง ครับ เรื่องเกี่ยวกับ British Gun Style ซึ่งอยู่ตรงช่วง Side Adjuster นะครับจะเป็นรูปคล้ายๆรูปปืนนะครับ อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่ามันเป็น รูปที่แบบเกาะออกมาลงมาถึงช่วงสะโพกชัดๆนะครับ อันนี้ไม่ได้หมายความว่าเป็นแบรนด์แบรนด์เดียวในบ้านเราที่เลือกใช้วิธีนี้ครับ จริงๆก็จะมีอีกหลากหลายแบรนด์มากที่ทำเป็น British Gun Style แบบนี้นะครับสำหรับ Size Adjuster แม้กระทั่งแบรนด์ของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็สามารถเลือกได้ครับว่าจะเป็นแบบ adjuster เล็กๆ หรือจะเป็นแบบ British Gun Style ก็ได้นะครับ ให้มันลงมาเกาะตรงช่วงสะโพกนะครับ อันนี้เป็น detail ที่ทาง Bialo ใส่เข้ามาครับ แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันมีความเป็นอังกฤษประมาณหนึ่งนะ รวมถึงอีกสิ่งหนึ่งครับเขาเรียกว่า double hook นะครับ double hook เนี่ยก็คือจะเป็นตะขอเกี่ยวทั้งหมด สอง อันนะครับ อันนี้เป็นสไตล์โบราณโบราณมาก ๆ เลย ตั้งแต่สมัยแบบ British Army Trouser นะครับ ถ้าเกิดคุณมีกางเกง British Army Trouser ที่เป็น Officer ครับ ผมคิดว่าคุณจะเห็น detail นี้แน่นอน คือมันจะเป็นตะขอเกี่ยว สอง อันนะครับ แล้วก็เป็นสไตล์ที่คนอังกฤษนิยมเลือกใช้กันในช่วงหนึ่งครับ อีกจุดหนึ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นอังกฤษอังกฤษมาก ๆ เลย คือสไตล์ที่เรียกว่า forward pleat reverse pleat เนี่ยก็จะเป็นสไตล์ที่เป็นอิตาเลียนนะครับ ส่วน forward pleat เนี่ยจะเป็นสไตล์อังกฤษซะส่วนใหญ่นะ ข้อดีของมันเนี่ยคือช่วยทำให้สะโพกเราเล็กลงนะครับ เพราะว่ามันพุ่งมาด้านหน้ามากขึ้นนะ เราก็จะเห็นเส้นที่พุ่งตกลงมาจากด้านหน้าลงไปถึงปลายขาชัดเจนเป็นพิเศษนะครับ ตัวกางเกงนะตอนนี้ที่ผมได้มาพิโดสามตัวนะครับ ตัวแรกเป็นลินินผสม Tencel นะครับสีฟ้า อันนี้เห็นได้ชัดเลยครับว่ามีความเป็นแฟชั่น forward เนื่องจากว่ากระเป๋าด้านหลังมันเป็นรูปแก้วไวน์นะครับ แล้วก็เป็น patch pocket อิตาเลียนอิตาเลียนนะครับ สีสันเนี่ยก็จะดูเป็น summer summer นะครับ ออกความเป็นแฟชั่น forward ชัดเจนนะครับ แต่ว่าทรงเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ผมคิดว่ามันเกาะอยู่กับช่วงสะโพกได้ดีมากๆนะ เป็น ready to wear ที่ค่อนข้างโอเคมากๆสำหรับความคิดส่วนตัวนะครับ เวลาเราซื้อกางเกงเนี่ยเราจะมักซื้อที่ทรงใช่ไหม มันค่อนข้างเข้ากับขาคนเอเชีย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวแบรนด์เนี่ยเก่งเรื่อง pattern ประมาณหนึ่งเลยครับ แล้วก็สามารถตัดทรงให้เข้ากับขาของคนเอเชียได้ค่อนข้างมากนะครับ สิ่งหนึ่งที่สังเกตได้จากตัวสีฟ้าก็คือว่าต่อให้เป็นลินินที่ผสมกับ Tencel ที่อาจจะทำให้รู้สึกว่ายับยากแต่จริงๆมันก็ยับง่ายเช่นเดียวกันครับ มันมีความเป็นลินินค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นสีดำครับ ตัวสีดำเนี่ยจะเห็นชัดเพราะว่าเป็น double hook นะครับ กระเป๋าหลังเนี่ยจากเป็น patch ก็กลายเป็น jaded pocket แต่ใส่ detail ที่เป็นแบรนด์ของตัวเองเข้ามานิดนึงครับ คือช่วง dart ด้านหลังตรงช่วงสะโพกเนี่ยที่เหนือขึ้นไปจากกระเป๋า jaded เนี่ยจะมีข้างหนึ่งครับที่ยาวลงมาเลยกระเป๋าลงมาอีกนิดนึง ซึ่งปกติแล้วแบรนด์กางเกงทั่วๆไปครับไม่ได้ตัดให้มันยาวลงมานะ มันจะตัดให้พอดีกับตัวปากกระเป๋า jaded pocket ที่อยู่ด้านหลังครับ อันนี้อาจจะเป็น detail เล็กๆ ที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาเพื่อให้คนเห็นจากระยะไกลแล้วเข้าใจได้ว่าเนี่ยคือแบรนด์ Bialo นะครับ แต่ว่ามันเป็น subtle detail มากๆ ซึ่งผมค่อนข้างชอบนะ คือใส่ไม่เยอะ แต่ว่าใส่ให้มันดูแปลกตานิดนึงแล้วดูน่าสนใจอะแบบผมเห็นครั้งแรกผมก็รู้สึกแปลกๆ ว่าอันนี้มันไม่ค่อยเห็นในกางเกง ready to wear ทั่วๆไปนี่หว่า ก็เลยเป็นจุดหนึ่งที่สร้างความแตกต่างให้กับตัวแบรนด์ แต่ว่าไม่ได้ตะโกนชัดเจนขนาดนั้นนะ ตัวกางเกงสีดำเนี่ยผลิตจากผ้า Tencel ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นจะมีความพลิ้วค่อนข้างสูงนะ อันนี้แล้วแต่คนชอบเลยครับ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าการพลิ้วขนาดนี้มันทำให้กางเกงไม่ค่อยอยู่ทรงนะครับ ข้อดีก็คือมันสามารถระบายอากาศได้ดี แล้วก็เป็นวัสดุทางธรรมชาตินี่แหละ แต่ว่าด้วยความที่เส้นใยมันละเอียดมากๆนะ มันก็จะมีความพลิ้วและมีความยับที่ค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับ อันนี้อาจจะต้องลองชั่งใจดูว่าชอบแบบไหน อันที่สามครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นผ้า cotton ลินินแบบ high twist cotton ลินินเหมาะกับบ้านเราแน่นอนกับอากาศร้อนๆนะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าพอมันเป็นผ้า high twist ที่ทางแบรนด์เลือกมาเนื่องจากว่าต้องการให้ตัวกางเกงยับยากขึ้นนิดนึงครับ ตัวผ้าครับเมื่อมัน high twist ทำให้กางเกงมีน้ำหนักที่มากกว่าปกติขึ้นไปอีกนิดนึงแล้วกัน แต่ข้อดีมันก็มีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรงที่อยู่ตัวมากขึ้น ยับยากขึ้น แต่ว่าได้ความระบายอากาศของเส้นใยธรรมชาติที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ จุดหนึ่งที่ผมชื่นชมมากๆของตัวลายตารางตัวนี้นะครับเขาต่อลายได้สวย ปกติแล้วเวลาเรานั่งดูลายกันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าแจ็คเก็ตที่สวยคือการต่อลายตั้งแต่ช่วงตัวยาวไปถึงช่วงแขนใช่ไหมครับ อันนี้คล้ายๆกันครับ คือขาด้านซ้ายขาด้านขวามีการต่อลายกันตรงๆนะ หันด้านข้างก็มีการต่อลายลงมาเป็นรูปตัว V แบบนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าวาง pattern ได้ดีมากๆนะ ถ้าเป็น ready to wear ปกติเนี่ยอะถ้าเกิดใช้เป็นผ้าลายก็อาจจะต่อได้ไม่เนียนเท่านี้นะครับ เนื่องจากว่าการต่อลายให้เนียนมากๆเนี่ยมันเปลืองผ้าประมาณหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัวรีสอร์ทเนี่ยก็จะมีทั้งหมด สอง ตัวก็คือสีดำกับลายเช็ค ทั้ง สอง ตัวเนี่ยกระเป๋าหลังเป็น jaded แล้วก็มีทิ้ง dart นิดนึงนะครับที่อยู่ด้านหลังนะ ตีเกล็ดลงมาให้เลยลงมาจากตัวกระเป๋านิดนึงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Bialo นะครับ ตัวเช็คเนี่ยจะมี detail คล้ายๆกับตัวสีฟ้าจะเป็นกระดุมนะครับแล้วมี hook อยู่ด้านใน หนึ่ง อันนะครับแต่สีดำเนี่ยจะเป็น system แบบ double hook นะครับทั้งหมด สาม ตัวเนี่ยจะมีการใส่ click tape เข้ามาด้วยนะ Click tape จะเป็นสีดำนะครับ เป็นผ้า canvas เป็นผ้าที่ค่อนข้างหนัก เป็นผ้าคนละชนิดกับที่ใช้ผลิตกางเกงนะครับ ข้อดีมันคือทำให้ตัวกางเกงเนี่ยสามารถทิ้งตัวได้ดี แล้วก็ป้องกันการเสียดสีกับไม่ว่าจะเป็นผิวหนังของเราหรือตัวรองเท้านะครับ เวลาเราเดินไปข้างหน้าหรือว่าเรานั่งลงเสียดสีกันบ่อยๆเนี่ย ตัวกางเกงก็อาจจะขาดได้นะครับ ซึ่งแบรนด์ Ready to Wear ส่วนใหญ่ครับอาจจะไม่ได้คำนึงถึงจุดนี้ แต่ว่าแบรนด์ Bialo เนี่ยเขาคำนึงไว้นะครับว่ามันอาจจะมีการเสียดสีเกิดขึ้น แล้วก็ใส่ click tape เข้ามาให้นะครับ แน่นอนคุณอาจจะต้องวัดความยาวของตัวกางเกงให้เขาด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะตัดความยาวมาผิด อันนี้อาจจะต้อง consult กับตัวแบรนด์โดยตรงนะครับ ซึ่งรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านล่างนะว่าจะต้องติดต่อตัวแบรนด์ยังไงครับ ทีนี้มาพูดถึง detail กันแล้ว คือหลังจากที่ผมใช้มาสักพักนึงผมรู้สึกว่ามันมีจุดที่ต้องยอมรับอย่างหนึงครับว่าเขาให้ detail มาดีมากๆ อย่างแรกเลยคือเรื่อง เอส พี ไอ เอส พี ไอ ของตัวกางเกงทั้ง สาม ตัวเลยนะของ Bialo เนี่ยคือมันเป็นจุดหนึ่งที่เขาไม่ได้บอกไม่ได้บอกกับใครเลยครับ แต่ว่ามันเป็น detail ที่ผมอะไปสังเกตขึ้นเองครับ โดยเฉพาะตรงการเย็บตรงช่วงขอบเอวนะ คือ เอส พี ไอ เนี่ยมันหมายความว่า stitch per inch ความแข็งแรงของการตัดเย็บเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ เอส พี ไอ เนี่ยแหละครับ เนื่องจากว่าปริมาณฝีเข็มที่เย็บได้ในตอน หนึ่ง นิ้วเนี่ยมันส่งผลต่อความแข็งแรงครับผม ยิ่งเราเย็บให้เยอะมากขึ้นเท่าไหร่ความแข็งแรงของตัวเนื้อผ้าก็จะแข็งแรงมากขึ้นเท่านั้นเมื่อมีการต่อกันนะครับ เอส พี ไอ ที่ปกติแล้วเราจะได้เห็นกันในตัวกางเกงนะไม่น่าเกิน สิบสอง ครับหรืออาจจะเต็มที่คือ สิบสาม ที่เราเห็นกันทั่วๆไปนะ แต่ Bialo เนี่ยโดยเฉพาะช่วงขอบเอวครับถี่มากจนพุ่งไปถึง ยี่สิบสอง เลยครับ เอส พี ไอ ที่ ยี่สิบสอง ฝีเข็มต่อนิ้วหนึ่งเนี่ยครับมันค่อนข้างแน่นหนามากๆนะเหมือนเย็บเสื้อเชิ้ตเลยแหละนอกเหนือจาก ยี่สิบสอง ฝีเข็มแล้วบางจุดนะโดยเฉพาะแบบจุดที่เรามี tension เยอะๆหมายถึงว่ามีการดึงของตัวผ้าเยอะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงซิปช่วงการรั้งของตัวขอบกางเกงอะไรอย่างเงี้ยครับจุดเนี้ยเขาเย็บสูงไว้ถึงแบบ สิบเก้า เลยมันคือจุดหนึ่งครับที่ให้คุณค่าแล้วก็เป็นการเพิ่มขั้นตอนให้กับช่างโดยโดยที่เราไม่รู้แล้วกันนะครับเนื่องจากว่าการปรับจูนจำนวนฝีเข็มเนี่ยมันต้องใช้เครื่องจักรที่ปรับจูนได้นะเขาอาจจะต้องเซตค่าทุกครั้งในการปรับจูนหรือเขาอาจจะต้องมีเครื่องจักรหลายๆตัวเพื่อเย็บในแต่ละส่วนที่ไม่เหมือนกันด้วยครับอันนี้คือ detail ที่ผมคิดว่าแบรนด์ Bialo ให้มาแบบ เฮ้ยผมทึ่งนะขนาดผมมีแบรนด์ Ready to Wear อื่นๆนะครับผมยังไม่ค่อยเห็นเลยครับว่าการเย็บขอบเอวที่ถี่ขนาดนี้มันเกิดขึ้นด้วยหรอแบบ ยี่สิบสองอ่ะมันไม่น้อยเลยครับมันเยอะมากเลยนะข้อสองครับคือ hand tucking ตรงบริเวณ hook ครับปกติเวลาเราเห็น hook ตัวนี้มันจะถูกซ่อนอยู่ข้างในเนื้อผ้านะแล้วเราจะเห็นแค่ตัว hook ที่โผล่มาสำหรับ Bialo เนี่ยเขาโชว์เลยครับว่าตรงปลายที่มันเป็นกลมๆที่เอาไว้เย็บติดกับตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาใช้วิธีการ hand tuck ก็คือเขาเย็บเป็นรูปกรงพัดอันนี้เขาใช้วิธีการเย็บมือครับ handmade tucking ตรงนี้ครับมันค่อนข้างสำคัญตรงที่ว่ามันใช้ระยะเวลาสูงนะถ้าเกิดคุณไปนั่งดูรายละเอียดจริงๆเนี่ยมันจะเห็นว่ามันถี่ยิบมากๆนะแล้วถ้าเกิดคุณซื้อเป็นสีดำครับที่มันต้องเย็บแบบ handmade tucking เนี่ยทั้งหมด สี่ จุดเพราะว่ามีทั้งหมดสอง hook ถูกไหมสี่จุดเนี้ยผมว่ากินเวลาแบบเยอะมากๆอาจจะแบบขึ้นถึง สอง ชั่วโมงเลยก็มีนะครับสำหรับ Ready to Wear ที่ต้องใส่งานมือเยอะขนาดนี้นะไม่ว่าจะเป็น เอส พี ไอ หรือว่าตัว hand tucking นะครับหรือว่าการ cutting ต่างๆ pattern ที่แบบมันต้องต่อกันอย่างสวยงามเนี่ยผมคิดว่านี่คือ core value อย่างหนึ่งครับที่ Bialo พยายามจะบอกออกมาผ่าน product แบรนด์นะครับไม่ได้พูดอะไรมากเกี่ยวกับ product แต่อยากให้ product เล่าสิ่งที่แบรนด์พยายามใส่เข้ามาเป็น detail เล็กๆน้อยๆซึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่คุณตามหาถูกไหมมันคือจุดเล็กๆน้อยๆ subtle detail ที่ไม่มีใครบอกนอกจากตัว product ครับเป็นตัวบอกและเราเองเนี่ยแหละเลือกซื้อสิ่งของเหล่านั้นนะครับเพราะว่ามันเป็น detail เล็กๆน้อยๆที่เราให้ค่ามันครับก็สำหรับกางเกง Bialo ครับผมคิดว่าเป็นอีกหนึ่ง option แล้วกันนะซึ่งคุณสามารถหาซื้อได้ช่องทางออนไลน์ครับยังไม่มีหน้าร้านให้คุณเข้าไปลองนะแต่ว่าคุณสามารถบอกสัดส่วนได้ครับว่าสัดส่วนของคุณเป็นยังไงบ้างแล้วคุณสามารถสั่ง เอ็ม ที โอ ได้ด้วย เอ็ม ที เอ็ม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับรายละเอียดอื่นๆสามารถติดตามได้ผ่านช่องทางของ Bialo นะครับใครอยากลองลองได้ครับเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ให้ detail ค่อนข้างดีมากๆนะในราคาที่คุ้มค่าครับ สำหรับคลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ